เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยแล้วเนี่ย
อย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออก
แต่ไม่ลาออก
ปะลา แม่เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสข้ามคืนเลยทีเดียวกับกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าย้ายประเทศกันเถอะ ว่าแต่ ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงต้องการย้ายประเทศกันนะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่คนไทยส่วนใหญ่ถึงอยากย้ายประเทศ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และก็คอมเมนต์ให้มันปลอดภัยแอดด้วยนะ แน่นอนว่าการย้ายประเทศเนี่ย ถ้าเราจะย้ายจริงๆจังๆ ก็ต้องมีการขอสัญชาติกัน และการขอสัญชาติต่างประเทศเนี่ย มันก็มีอยู่ 3 ปัจจัยหลักๆ นั่นก็คือ 1. การไปเรียนหรือการไปทำงาน 2. การไปลงทุนธุรกิจหรือขอซื้อสัญชาติ และสุดท้ายวิธีที่ง่ายที่สุดในการขอสัญชาตินั้นก็คือ แต่งงานกับคนสัญชาตินั้นไปเลย ง่ายๆ แต่ถามว่าจะหาได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งเนอะ งั้นวันนี้แอดมีข้อมูลดีๆว่าในประเทศต่างๆเนี่ย ถ้าเราได้เป็นพลเมืองของเขาเนี่ย เราจะได้รับสวัสดิการหรือสิทธิพิเศษอะไรมั่งในการเป็นพลเมืองของเขา งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 7 ประเทศที่คนไทยน่าย้ายสัญชาติ พร้อมกับวิธีย้ายประเทศง่ายๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆส่งต่อได้ล่ะ และกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ถ้ากดกันแล้วไปดูคลิปกันเลย 7. ประเทศอังกฤษ เริ่มต้นกับประเทศในฝันของใครหลายๆคน เรียกได้ว่าอังกฤษเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เข้มงวดพิเศษในการขอสัญชาติ เริ่มจากสิทธิพำนักถาวร เพื่อขอเป็นพลเมือง และสิทธิประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับจากการได้สัญชาติอังกฤษนั่นก็คือ สิทธิการรักษาพยาบาล ระบบประกันสุขภาพที่ดีที่สุดของโลก ตลอดชีวิต ฟรี อิสระในการเดินทางไปหลายๆประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า ได้สิทธิเท่าเทียบกับพลเมืองยุโรป มีความได้เปรียบด้านภาษีสำหรับนักลงทุน และขั้นตอนในการขอสัญชาติอังกฤษ นั่นก็คือ เพื่อนๆสามารถขอสัญชาติโดยการสมัครขอสัญชาติหลังจากอาศัยอยู่ใน UK เป็นเวลากว่า 5 ปี หรือไม่ก็ต้องมีคู่สมรสหรือคู่ครองเป็นพลเมืองชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรจำนวนไม่ต่ำกว่า 3 ปี หรือไม่ก็สมาชิกครอบครัวที่มาจาก EU EEA หรือสวิตเซอร์แลนด์จะได้รับสถานะการพำนักถาวรโดยอัตโนมัติ แน่นอนวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือคู่ครองถูกไหม 6. ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แหม่เรียกได้ว่าประเทศนี้คือดีสวยงามไปซะทุกอย่าง แต่ประเทศนี้ก็มีกฎที่เข้มงวดเรื่องการขอสัญชาติอยู่มากพอสมควร ถึงแม้ว่าคุณจะเกิดที่นั่นก็อาจจะไม่ได้สัญชาตินั้นก็เป็นได้ โดยการยื่นขอสัญชาติของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบ และผ่านการสัมภาษณ์จากหน่วยงานรัฐที่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง แต่สิทธิที่เพื่อนๆจะได้รับหลังจากได้สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นั่นก็คือ เป็นประเทศที่มีฐานเงินเดือนค่อนข้างสูงที่สุดในโลก เดือนเดือนหนึ่งบางคนก็คือขั้นต่ำแสน 200,000 หรือไม่ก็300,000 หรือไม่ก็มากกว่านั้น แล้วแต่อาชีพที่ทำ 2. ความฝันวัยชราโดยระบบบำนาญเกษียณอายุที่ค่อนข้างดี 3. สามารถเดินทางเข้าออกประเทศต่างๆทั่วโลกได้มากกว่า 155 ประเทศ และยังสามารถเรียน ทำงาน และพำนักอาศัยได้อีก 27 ประเทศทั่ว EU โดยการขอสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ 1. การแต่งงานต้องนานกว่า 3 ปี และอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์มากกว่า 5 ปี จึงจะยื่นขอสัญชาติได้ 2. จะต้องอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อย่างถาวรเกิน 12 ปี ถึงจะขอสัญชาติได้ แน่นอนว่าประเทศนี้วิธีที่เร็วที่สุดนั่นก็คือ แต่งงาน 3 ปีและอยู่อีก 5 ปีฮันนะ 5. ประเทศเซ็นต์คิสแอนด์เนวิส เรียกได้ว่าประเทศนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ซึ่งเป็นประเทศหมู่เกาะเล็กๆ ที่มีจุดเริ่มต้นในการขายสัญชาติ สามารถให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศ เปิดธุรกิจได้ภายใต้การขอสัญชาติที่รวดเร็ว และรายได้หลักของประเทศนี้ก็คือมาจากการขายสัญชาตินั่นเอง สิทธิประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับคือ ถ้าเพื่อนๆได้สัญชาติประเทศนี้ เพื่อนๆสามารถเดินทางเข้าออกได้กว่า 154 ประเทศทั่วโลก สามารถเข้าออก EU และสหภาพยุโรป และประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกา โดยไม่ต้องขอวีซ่า สะดวกสบายในการทำธุรกิจ โดยขั้นตอนในการซื้อสัญชาติประเทศนี้ง่ายๆนั่นก็คือ บริจาคให้กับประเทศนี้ขั้นต่ำ 7.5 ล้านบาท หรือไม่ก็ลงทุนกับประเทศนี้ 12 ล้านบาท และสามารถขอสัญชาติให้ครอบครัวได้ไม่เกินอีก 4 คนเลยทีเดียว แหม่เรียกได้ว่าประเทศนี้ไม่ต้องมีแฟนเป็นคนประเทศนี้ แต่แค่รวยเท่านั้นจบ 4. ประเทศสวีเดน เรียกได้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่มีการพัฒนาในด้านอุตสาหกรรมสูงมากๆ ระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาการส่งออกมากกว่า80%ของสินค้าที่ส่งออกคืออุตสาหกรรมป่าไม้ รถยนต์ อาวุธ และเวชภัณฑ์ โดยสิทธิประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับถ้ามาเป็นพลเมืองของสวีเดนนั่นก็คือ มีสิทธิ์อยู่อาศัยทำงานและมีสิทธิ์เลือกตั้ง 2. สามารถลงสมัครเป็นพรรคการเมือง รวมถึงประกอบอาชีพราชการได้ 3. สามารถเข้าทำงานในกลุ่มประเทศ EU ได้ 4. สามารถย้ายไปอยู่ประเทศไหนก็ได้โดยไม่สูญเสียสัญชาติ 5. สามารถรับสวัสดิการและบำนาญได้ สามารถเดินทางเข้าออกทุกประเทศยกเว้นอัฟกานิสถาน โดยขั้นตอนการขอสัญชาติง่ายๆ นั่นก็คือวีซ่าอยู่อาศัยถาวร ซึ่งเป็นวีซ่าที่สามารถอยู่ในสวีเดนได้อย่างถาวร โดยมีการ์ดวีซ่าเหมือน UT ที่ต้องทำทุกๆ 5 ปีเหมือนบัตรประชาชน ทั้งนี้การยื่นขอวีซ่าต้องอยู่กินกับคู่สมรสมากกว่า 2 ปีขึ้นไปฮะนะ นั่นก็คือต้องมีแฟนเป็นคนสวีเดนนะนะ 3. ประเทศออสเตรเลีย เรียกได้ว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เปิดประตูต้อนรับทุกคนทั่วโลก สิทธิพิเศษที่เพื่อนๆจะได้รับหลังจากเป็นพลเมืองของออสเตรเลีย 1. สวัสดิการรักษาพยาบาล ฟรี และสามารถเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามคลินิกได้ฟรี 2. หากได้รับสัญชาติแล้วยังสามารถเป็นสปอนเซอร์ขอวีซ่าให้ญาติมาอยู่อาศัยในออสเตรเลียได้อีก 3. สามารถย้ายถิ่นฐานไปอยู่อาศัยในประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างถาวรอีกด้วยนะ 4. มีรายได้เลี้ยงชีพระหว่างหางาน และเงินสะสมสำรองเลี้ยงชีพหลังจากเกษียณอายุของภาคเอกชนอัตรา9.5% ของค่าจ้าง ค่าแรงก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยสิ โดยขั้นตอนในการขอสัญชาติของประเทศออสเตรเลียนั้นก็คือ อยู่อาศัยในประเทศออสเตรเลียด้วยวีซ่าประเภทต่างๆ เช่น วีซ่านักศึกษา วีซ่าทำงาน เป็นระยะ 4 ปี และได้รับวีซ่าผู้อยู่อาศัยถาวรเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 1 ปี หลังจากนั้นก็มีสิทธิสามารถสมัครเป็นพลเมืองของออสเตรเลียได้เลย 2. ประเทศนี้เยอรมนี ใครๆหลายๆคนก็อยากที่จะย้ายไปอยู่ประเทศเยอรมนีถูกไหม เพราะเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีพาสปอร์ตอันทรงพลังที่หลายๆคนอยากครอบครอง โดยมีนักเดินทางจำนวนมากที่ยื่นขอสัญชาติของประเทศนี้ แต่ปัจจุบันการขอสัญชาติก็ได้ยากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะแต่งงานกับคนเยอรมนีแล้วก็ตาม เนื่องจากมีคนกระทำผิดมากเกินไป จึงมีกฎหมายใหม่ๆออกมา แต่สิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับถ้าคุณเป็นคนพลเมืองของประเทศเยอรมนี 1. คุณสามารถเดินทางเข้าออกประเทศต่างๆ โดยไม่ต้องขอวีซ่า 158 ประเทศ 2. ได้สิทธิเทียบเท่ากับการเป็นพลเมืองตามกฎหมายของทั้งสองประเทศ 3. อิสระในการประกอบอาชีพต่างๆ คุณสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ มีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินได้ทั้งสองประเทศด้วยเช่นกัน เปิดกว้างเรื่อง LGBTQ ระบบบำนาญในการเกษียณอายุ 20% และอื่นๆอีกเพียบ โดยการขอสัญชาติเยอรมนีมันก็ยากอยู่นะ โดยคุณจำเป็นต้องผ่านการทดสอบ เพื่อยื่นผลทดสอบเพื่อขอเป็นพลเมืองของเยอรมนี โดยการทดสอบเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบวัดความรู้เกี่ยวกับการอยู่อาศัยในประเทศเยอรมนีนั่นแหละ 2. การแต่งงานและการมีทายาทกับบุคคลสัญชาติเยอรมนี 3. ต้องอยู่อาศัยในประเทศเยอรมนีให้ครบ 3 ปี และต้องได้วีซ่าถาวรก่อนจึงจะสามารถขอสัญชาติได้ 1. ประเทศสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่คนไทยอยู่เยอะที่สุด ผู้ที่จะย้ายสัญชาติเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกาต้องผ่าน 3 ด่านด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ต้องมีวีซ่าชั่วคราว 2. Green Card หรือผู้พำนักถาวร 3. US Citizenship หรือพลเมืองสหรัฐ แต่มันก็ได้มีอีกหนึ่งวิธีสำหรับคนชอบเสี่ยงดวง นั่นก็คือสมัครลอตเตอร์กรีนการ์ดหรือสุ่มจับรายชื่อเพื่อเป็นพลเมืองสหรัฐได้เช่นกัน สิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับการเป็นพลเมืองของสหรัฐนั้นก็คือ คุณจะสามารถเดินทางเข้าออก 147 ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า 2. อิสระในการออกนอกประเทศ 3. ได้รับสิทธิและผลประโยชน์เทียบเท่ากับพลเมืองของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล เงินชดเชยที่รัฐจะให้กับผู้ที่ว่างงาน หรือผู้ไม่มีรายได้ เป็นเงินจำนวนกว่า 12,000 บาทต่อสัปดาห์ โดยขั้นตอนการขอสัญชาติของ United States of America นั่นก็คือ ต้องถือวีซ่าถาวรหรือ Green Card โดยการแต่งงานกับคนอเมริกัน และทำเรื่องยื่นขอสัญชาติอเมริกา ซึ่งมันต้องมีการสอบเพื่อวัดความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองด้วยเช่นกัน 2. การมีญาติทางสายเลือดที่ใกล้ชิดเป็นคนอเมริกันยื่นขอให้ 3. ขอได้จากการรับใช้ชาติ ช่วยชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นทหารของอเมริกัน หรือการช่วยชาติต่างๆของอเมริกัน ขอจากการทำงานหรือการลงทุนในการทำธุรกิจที่อเมริกา ซึ่งมันก็มีหลายขั้นตอนมากๆ และมูลค่าการลงทุนต้องสูงด้วยเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ ถ้าชอบใจอย่างไรอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆ ได้รู้ด้วยล่ะ กดไลค์กด Subscribe SPY ด้วย และที่สำคัญกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง กดเลย ช่องนี้ใกล้จะถึง 2 ล้าน sub แล้วเนาะ แอดก็หวังว่าภายในเดือนนี้แอดจะได้เห็น 2 ล้าน sub สักที และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ